เอาเกี่ยวเลยเด้อแค่สองรอบเด้
อันนี้เขาเจ้าจะขับทุ่มหลวงพระบาง ขับทุ่มหลวงพระบางเป็นการฮ้องเพลงอ่าพื้นบ้านหลวงพระบาง
คนที่ไร ตาใจไอ้นั่นบ่เด้ เคยไปตั้งเทพาน้องมาไอมา จะโดนแล้ว เจ้าดอกเอ้ย เจ้าดอกเอ้ย ว่าเจ้าดอกมักน้อยบ่ได้อายในยามเป็นพอยน้องเที่ยวบ่แม่นยังหา เจ้าแก้ม เจ้าแก้มเจ้าแก้มอ่อน อันว่าอ่อนสีไผยา ได้ไร มาเรื่องน้อง
อันนี้เขาเจ้าจะขับทุ่มหลวงพระบาง ขับทุ่มหลวงพระบางเป็นการฮ้องเพลงอ่าพื้นบ้านหลวงพระบาง อันนี้เขาเจ้าจะขับทุ่มหลวงพระบาง ขับทุ่มหลวงพระบางเป็นการฮ้องเพลงอ่าพื้นบ้านหลวงพระบาง
ค่ะมื้อนี้สาวน้อยเมืองสว่างค่ะพามาเที่ยว วัดหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาค่ะ แล้วก็พากาแฟเทวดาค่ะ เป็นกาแฟคึกคักสำหรับคุณผู้ชาย ค่ะเพราะว่าหลวงปู่สวงนี่ฉายาเทวดาเดินดินเนาะ ก็เลยอยากนำเสนอกาแฟเทวดา สำหรับคนมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะท่านชายค่ะ อย่าลืม สั่งซื้อได้เลยค่ะกับกาแฟเทวดานะคะ ขอบคุณค่ะ